สวัสดีค่ะหนึ่ง Eat Out นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เยาวราชอีกแล้วค่ะ อยู่ที่ซอยเท็กซัสนะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าอาหารอร่อยเนี่ย ตั้งแต่ต้นซอยจนท้ายซอยเลยค่ะ ข้างหลังเรานะคะ นี่สีแดงๆ เท็กซัสสุกี้ค่ะ แล้วก็หนึ่งพามาดูนี้ก่อน หนึ่งชอบส่วนตัวคอนเซปต์ของเขา คอนเซปต์เขาเขียนว่ากินอย่างราชาราคามิตรภาพ ว้าว แค่คอนเซปต์ก็กินขาดแล้วค่ะ ไป แค่คอนเซปต์ก็น่าสนใจ เราไปลองกินอย่างราชากันตามมาเลยค่ะ อาหารมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เมื่อสักครู่นะคะ เราสั่งข้าวอบเผือกค่ะ นี่ มีเป็นเผือกนะคะ มีกุ้งแล้วก็มีเห็ดหอมค่ะ แล้วก็สั่งเป็นเป็ดย่างนะคะ ในเมนูเขียนว่าเป็ดอบน้ำผึ้ง อันนี้เป็นจานเล็กนะคะ เสิร์ฟคู่กับขิงดองค่ะ ถั่วทอดค่ะ แล้วก็มีสุกี้หนึ่งหม้อ เอ่อ ผักเนื้อทุกอย่างนะคะ กำลังลงไปในนี้แล้ว เรามาลองชิมข้าวกันก่อนดีกว่า ขอชิมข้าวก่อนนะ หอม หอมกลิ่นน้ำซุปอะ ที่เขาใช้ผัดข้าว อืม เดี๋ยวขอกินทั้งเผือก ทั้งกุ้ง แล้วก็เห็ดหอมนะคะ ขออีกหนึ่งคำค่ะ อืม อืม ชอบความเห็ดหอมที่มันเคี้ยวแล้วมันหนึบๆอ่ะ ยิ่งกินคู่กับเป็ดย่าง เป็ดของที่นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหม สีของเป็ด มันจะอมแบบส้มๆนะคะ ไม่ถึงกับแบบน้ำตาลไหม้นะ ออกส้มๆแดงๆมากกว่า แล้วก็ให้ชิ้นหนาๆเลยค่ะ ดูดิ ไอเนี้ย เป็ดจานเล็กนะ เยอะมากอะ ได้เยอะมาก ข้างล่างเป็นคะน้าค่ะ นี่ฉันจะกินชิ้นใหญ่ๆ ชุบน้ำ ชุบ ชุบน้ำซอสหน่อย ลงน้ำจิ้มนิดนึง ชิมค่ะ อืม ขิงดองค่ะ อืม เต็มปากเต็มคำ ผัก อืม อืม ทุกคนความแตกต่างของเป็ด นอกจาก เอ่อ นอกจากสีของหนังเป็ดนะคะ ที่ว่าเป็นสีส้มแล้วนะคะ หนังของเขาอะค่ะ มันไม่ใช่หนังบางกรอบนะ มันจะเป็นหนังแบบ อืม มีความนุ่ม มีความหนาค่ะ มีความมันมากกว่า เออ ใครชอบแบบนี้ก็คือมาต้องมาลองค่ะ แล้วก็ อ่า ขาดไม่ได้ สุกี้ค่ะ นี่ สุกี้ มา เรามาลองเป็นอันนี้ก่อนแล้วกัน ลูกชิ้นกุ้งค่ะ เกี๊ยวกุ้งค่ะ นี่ผักด้วย ว้าว อ่า ส่วนตัวเราชอบใส่พวกน้ำจิ้มสุกี้เข้าไปในน้ำซุปเยอะๆเลยค่ะ นี่ แต่เวลากินก็คือแบบว่า เอ่อ จิ้มเข้าไปด้วย แป๊บนึงนะคะ ชุบ นี่ แต่เวลากินก็คือ นี่ จิ้มน้ำจิ้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลูกชิ้นกุ้งค่ะ คำโตๆ ในลูกนี้ใหญ่มากนะ ใหญ่กว่าเหรียญสิบอีก ชิมค่ะ อืม เราชอบน้ำจิ้มที่นี่มากอะ น้ำจิ้มที่นี่นะคะ มันแบบเข้มข้นอะ จะพูดยังไงดี มันไม่ได้จืดนะเธอ มันไม่ได้รสชาติกลางๆ ให้คนต่างชาติกิน หรือว่าคนจีนกินนะคะ คือมันรสชาติแบบเหมือนปรับสูตรมาให้เป็นรสชาติที่คนไทยชอบอะ น้ำจิ้มคือ แค่ไม่ ถ้าน้ำจิ้มเปล่าๆอ่ะ ไม่ต้องเติมพริกกระเทียมมะนาวก็อร่อยแล้วอ่ะ ยิ่งเติมยิ่งจัดจ้านค่ะ ถือว่าเด็ดจริงๆเรื่องน้ำจิ้มนี่คือหนึ่งยอมจริงๆเรื่องนี้ อ๋อค่ะ นี่ baby corn ทุกคนค่ะ หลายๆคนจะสงสัยว่าทำไมถึงมาถ่ายแต่เยาวราช อันดับแรกคือเยาวราชนะของกินอร่อยคือเยอะมาก แต่ละร้านรวมกันเป็นพันๆปีมั้งในซอยในถนนเยาวราชและในซอยเท็กซัสเนี่ยก็คือ ฉันยังคิดอยู่เลย ฉันจะถ่ายครบหรือเปล่า มีหลายร้านมากๆเลย นี่เดินไปตรงข้ามนี่ก็คือร้านหน้าอร่อยแล้วนะ ปากซอยก็เนี่ย น้ำบ๊วยเลมอน เออเดี๋ยวพาไปกินน้ำบ๊วยเลมอนดีกว่า อืมแล้วที่สำคัญค่ะ หนึ่งอ่ะ มีต้องมาซื้อของแถวสำเพ็งแถวเยาวราชเอาไปขายด้วย อืม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ มาเยาวราชบ่อยนิดนึง <laughs> ชื่นใจ ว้าว อิ่มหมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่าเสียหายทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทค่ะ ไม่ได้ใบหวย เมื่อกี้เราสั่งเนื้อสัตว์อะค่ะ หก อย่าง แล้วก็ผักนู่นนี่นั่น แล้วก็มีเป็ด แล้วก็มีข้าวนะคะ ว้าว ตรงคอนเซปต์เขาจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ แถวนี้หาที่จอดรถยาก ทางร้านเขาก็มีที่จอดรถนะคะ ใครมาทานที่นี่ขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทขึ้นไปก็จอดรถฟรี สอง ชั่วโมงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชิมของอร่อยกันต่อค่ะ อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะพาไปกินน้ำบ๊วยเลมอนนะคะ อยู่ปากซอยของซอยเท็กซัสนี่เองค่ะ นี่ค่ะ เดินไปประมาณไม่ถึง ห้าสิบ เมตร Let's go ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ปากซอย อ้าว ร้านกำลังปิดพอดี ยังเหลือให้หนูสักแก้วสองแก้วไหมคะ
เอาอะไรจ๊ะ
เอาบ๊วย เอาบ๊วยเลมอนค่ะ แก้วใหญ่แก้วใหญ่สองแก้ว
แก้วเล็กแก้วใหญ่ แก้วใหญ่
สองแก้ว
สองแก้วนะ
ค่ะ อุ้ย เกือบไม่ทัน
วันนี้เขาไม่อยู่นะเขาไปธุระ
อ๋อ มีธุระใช่ไหม โอเค ทุกคนค่ะ น้ำบ๊วยเลมอนนี่ดั้งเดิม สองสี่หกแปด เดี๋ยว ไม่เก่งเลข สองสี่หกแปด ลบ สองห้าหกหก เก้าสิบแปดปี
ขายถึงหกโมงได้
อ๋อ พี่คะ เก้าสิบแปด ปีเลยจริงๆเหรอ เก้าสิบแปด ปีเลยจริงๆเหรอ อ๋อ มากินที่เยาวราชนี่ไม่มีร้านไหนที่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปี <laughs>
มันได้เขาขายนี่รุ่นที่สามละ
ค่ะ อายุแก้วละ ยี่สิบห้า บาทใช่ไหมคะ เป็น ห้าสิบ อุ๊ย ช้ากว่านี้คืออดกินแล้วนะทุกคน ห้าสิบ บาทค่ะ เราจะไปเดินกินเราก็ต้องมีของติดไม้ติดมือ อ่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณตา เย่ได้แล้ว นี่เธอมาดูเร็วตั้งแต่สองสี่หกแปด เก้าสิบแปดปี ว้าว มาชิมกันข้างถนน ร้านเขาปิดแล้วค่ะ อยู่ปากซอยเอ่อเท็กซัสนะคะ หรือเขาเรียกว่าถนนผดุงด้าวนะคะ ไหนๆก็ไหนแล้ว กินโชว์เลยค่ะ เธอมันจะแบบออกแบบ ไม่รู้อ่ะ มันมันมันชุ่มคออ่ะ มันไม่ได้เปรี้ยวจัด มันไม่ได้แบบเค็มจัด มันหอมเลมอนแล้วมันชุ่มคออ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ คืออร่อยอ่ะ คือใครมาเดินเยาวราชร้อนๆนะคะ แล้วก็มาซื้อเนี่ยค่ะ บ๊วยเลมอน อร่อยมากๆเลยทุกคน โชคดีมากๆเลยค่ะ มาทันก่อนร้านนี้ร้านปิดเรียบร้อยแล้ว <laughs> ยังมีความโชคดีอยู่ค่ะ วันนี้นะคะ happy มากเลยค่ะ ได้กินมื้อกลางวันนะคะ เป็นเท็กซัสสุกี้นะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำบ๊วยเลมอนค่ะสำหรับ อี พี นี้หนึ่งลาไปก่อนนะคะ ใครอยากให้หนึ่งพาไปรีวิวอาหารที่ไหนนะคะ แนะนำเข้ามาในคอมเมนต์นะคะสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ Love you ดูสิคะ หน้าเท็กซัสสุกี้ข้ามถนนมานิดเดียวค่ะ ก็จะมีร้านราดหน้าอร่อย แต่วันนี้เสียดายร้านหยุด เดี๋ยววันหลังหนึ่งจะพามาชิมนะคะ